เครื่องตัวเนี้ย ช่วยได้หลายอย่างเข้ามาคือปวดท้องน้อยมาก อันนี้ทำครั้งเดียวนะมาทำครั้งแรกสบายมากๆเลยค่ะหลังทำ ช่วงระหว่างทำอะคือท้องน้อยที่ปวดอะหายปวดเลยกล้ามเนื้อด้านหลังมันผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็มีนวดแบบกดจุดบริเวณที่ที่เป็นช่วงของกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นก็ช่วยผ่อนคลายขึ้นรู้สึกเลยว่าดีมากๆคือด้วยความที่ไม่เคยนวดเครื่องนี้เนาะก็เลยมีความแอบกังวลเพราะว่าน้องเขาจะมีแปะสื่อที่หน้าท้องใช่ไหมคะผิวมันจะสะสมความร้อนเนาะแล้วก็พอน้องนวดแล้วน้องกดไปบริเวณที่เราปวดอะ พลังงานของเครื่องอะมันลงลึกลึกถึงชั้นเซลล์ดังนั้นมันจะไปแก้ เรื่องความอักเสบของผิวบริเวณนั้นด้วยเครื่องนี้มันช่วยในเรื่องของการแก้อาการไมเกรนได้นะคะกล้ามเนื้อที่มันอักเสบนะคะช่วยได้ตอนนี้คือหายไปปลิดทิ้งเลยค่ะเดินกลับบ้านแบบไม่ปวดหลังอีกแล้ววันนี้คืองงมากเครื่องนี้ มันช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจริงๆบอกได้เลยว่าเครื่องนี้นอกจากตัวแล้วว่ายังดูแลน้องสาวได้ด้วยนะใครที่มีปัญหาเรื่องน้องสาวไม่กระชับผิวน้องสาวไม่สวย
ลองบ้างหรือยังคะน้องสาว
รอบหน้าเดี๋ยวมาลองแน่ค่ะ
บ๊ายบาย